ช่วยเหลือจากห้องวิเศษใช่ไหม และแมทก็เรียกร้องให้ทั้งคู่กำจัดเด็กออกไปทันที และแคทก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องบอกว่าตกลง จากนั้นทั้งคู่ก็เข้าไปในห้องลับนะครับ ซึ่งแมทก็ขอให้เธออธิษฐานให้เด็กหายไป แต่แคทอารมณ์อ่อนไหวเกินไปแล้วก็เริ่มร้องไห้ออกมา ในขณะเดียวกันห้องก็กำลังกระพริบอยู่ และทารกก็เริ่มร้องไห้ด้วยเช่นกัน เมื่อเห็นใบหน้าไร้เดียงสาของเด็กแล้วนะครับ แมทก็รู้สึกว่าเขาก็ทำไม่ได้ด้วยเช่นกัน และในที่สุดเขาก็เปลี่ยนใจไม่ให้เด็กคนนี้หายไป ในเช้าวันรุ่งขึ้นแมทก็ไปอ่านข่าวเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเขาก็พบว่าจอห์นโดถูกส่งตัวไปที่สถาบันจิตเวชหลังจากที่ถูกจับตัว ซึ่งจอห์นโดอ้างว่าห้องนั้นทำให้เขาก่อเหตุอันตรายเหล่านั้น และเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกลไกของห้องห้องนี้นะครับ แมทจึงไปที่สถาบันจิตเวชเพื่อพบกับจอห์นโด เมื่อเขามาถึงสถาบันจิตเวชนะครับ พยาบาลก็แจ้งว่าไม่มีใครมาพบกับจอห์นโดเลยในรอบ สี่สิบห้า ปี ยกเว้นแค่นักข่าว เรื่องนี้ทำให้แมทตกตะลึงมากนะครับ เขาจึงโกหกว่าเขาเป็นนักข่าว แต่ต่อมาเมื่อแมทได้พบกับจอห์น จอห์นก็รู้ทันทีนะครับว่าแมทไม่ใช่นักข่าว จากนั้นแมทก็เล่าให้กับจอห์นฟังเกี่ยวกับบ้านที่เขาอาศัยอยู่ตอนนี้ และจอห์นก็พูดกลับมาทันทีนะครับว่าเขากำลังรอแมทมาเป็นเวลานานแล้ว และจอห์นก็พูดเสริมว่าแมทคงกำลังเพลิดเพลินไปกับชีวิตที่หรูหรา เพชรพลอยอาหารและเงินสดจำนวนมากมายใช่ไหม เมื่อแมทถามว่าทำไมจอห์นถึงฆ่าคนเหล่านั้น จอห์นก็เผยว่านั่นเป็นหนทางเดียวเท่านั้น จอห์นก็ได้แนะนำแมทอย่างกระทันหันให้ลืมเรื่องห้องนั้นทันที แล้วก็ออกจากบ้านนั้นก่อนที่จะสายเกินไป แต่ก่อนที่แมทจะจากไป จอห์นก็พูดเพิ่มเติมว่าสิ่งเดียวที่อันตรายยิ่งกว่าคนคนหนึ่งที่ไม่ได้สิ่งที่ต้องการก็คือคนคนหนึ่งที่ได้สิ่งที่ต้องการ ซึ่งดูเหมือนว่าแมทจะไม่ได้อะไรเลยจากการมาพบจอห์นนะครับ แมทก็ผิดหวังแล้วก็เดินทางกลับบ้าน แล้วก็ไปแวะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง แต่แล้วเมื่อเขากำลังจะจ่ายเงินครับ เขาก็เห็นว่าเงินที่ขอมาจากห้องลับห้องนั้นกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว สิ่งนี้ทำให้เขาเป็นกังวลมากจึงรีบกลับบ้านทันที เมื่อเขากลับเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ เขาก็ไปหยิบกองเงินแล้วก็โยนออกไปนอกหน้าต่าง ปรากฏว่าเงินกลายเป็นฝุ่นด้วยเช่นกัน เขายังพยายามวางภาพวาดของเวนโกะไว้ที่ประตูทางเข้าครึ่งหนึ่งและข้างนอกบ้านครึ่งหนึ่ง ส่วนที่อยู่นอกบ้านจะจางซีดลงทันที ส่วนที่เหลืออยู่ในบ้านก็คงอยู่เหมือนเดิม เมื่อได้เห็นเช่นนี้นะครับ แมทก็ตระหนักดีว่าสิ่งของต่างๆที่ขอในห้องห้องนั้นจะหายไปทันทีเมื่อออกไปสู่นอกบ้าน ไม่นานหลังจากนั้นนะครับ เมื่อแคทพยายามออกจากบ้านพร้อมกับลูกน้อย แมทก็หยุดเธอเอาไว้ทันที โดยเตือนว่ามันอันตราย แต่เธอกลับไม่ฟังเขานะครับ แล้วก็จากไปข้างนอกในที่สุด ซึ่งเมื่อออกมาสู่ข้างนอกนะครับ ก็ส่งผลให้ร่างกายของเด็กทารกเกิดการไหม้ และเด็กก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของแคท แมทก็พาเด็กน้อยกลับมาที่ห้องทันที แต่ในเวลานั้นทารกก็เติบโตเป็นเด็กชายอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ ทำให้ทั้งคู่งุนงงเป็นอย่างมาก หลังจากที่แคทพาเด็กเข้าไปนอนแล้ว ในที่สุดแมทก็เล่าเรื่องให้เธอฟังเกี่ยวกับจอห์นโดและ